สวัสดีค่ะพี่น้อง ชีวิตต้องดำเนินต่อไปอีหยังทุนางผู้เขียวใส่ทิ้งไข่แล้วนะเอ้า
ที่ต้นเลยต่อไปก็กินไปเรื่อย
เฮ็ด กินเฮ็ดอยากอ่างนี่แหละค่ะมีหยังหลายได้ใส่สิงไข่เยอะๆ ยอดมะขามอ่อนสิต้มปลาป่นเด้อค่ะเด้อปลาดุกที่ได้มาจากหน้าตะโดยนั่นแหละใส่น้ำ
เอาภาพนี้มันน่าเกลียด
ใส่น้ำปลาแดกลงไปแล้ว
ๆเออให้มันใกล้แล้วก็
ตอนนี้ก็สองเต้าสองหัว
ถามเจ้าอีกตั้งใจ
อืม ทางใส่กับครัวบักพริกเด้อค่ะเด้อ กินอยู่แบบชีวิตบ้านๆนี่แหละค่ะพี่น้อง กินร้อนช้อนกลางบอกพริกตำปนเสียงรถตะโดยมาโอ้ยได้ละนี่ฮะเพิ่นเพิ่น
มา
ตาได้ไก่มาแล้วไปเอา
ไปเอาตัวนั่น
เร็ว
มาเลยจ่าเขาอ่ะ
อืม
พูดพูด
บอกว่า ก็จับไก่มาให้แกงใส่ฝักมืออื่นหากันที่แกงไก่น่ะยาย
ปลา
เออ
ยายว่าอีหยัง
อยู่สะ
ใหญ่
ปลาปลาอยู่สาตะโดยก็สิหมด
ไก่
ไก่ก็สิหมด ของตะโดยหมดอันดับแรกคือกบ
<laughs>
มันนี่มาปลา
เอ้ยไปที่ไก่
มันนี่มาไก่
นี่จะหมูล่ะตี
หมูที่วันนี้
กินของเราจนหมดจนเสี่ยง โอ
จนเสียน
้
ช่วงนี้ยายจะไม่กล้าว่าลูกก็อยากมาเฮือนก็มาบ่ได้อยู่กรุงเทพก็เหงาเหงา
เหงาพากันเหงาแซวอยู่
ย่าน พากันเหงาแซวอยู่ อย่าวิตกเด้อพ่อแม่พี่น้องลูกหลาน
อืม
พี่ป้าน้าอา
มื้อนี้ก็บ่ได้ทำ
กักเก็บโตดีที่สุดแต่ว่า
มื้อนี้ก็บ่ได้มื้อนี้ก็บ่ได้ทำงานเพิ่นหยุดให้
อย่าซีเรียสหลายคันวิตกมันสิอ่อนแอร่างกายเฮาสิอ่อนแอเนาะต้องอันนี้แน่
อีสองก็ผัดว่าอันคืออีสองก็ว่าเขาเซาให้ขายผัดว่า
คนแล้วก็เว้าไป ก็มีหมู่เฮานี่แหละให้กำลังใจกันเนาะค่ะเนาะสิตำเองดอกนางเอกเขาก็อาบน้ำทาแป้งล่ะบ่หารใช้
ตำได้คะแนนตำจ้า
เป็นหยังดอกตำพริกอ่อนนี่แหละมันแซ่บพี่น้อง นี่เด้อค่ะพี่น้อง ดอกกระเจียวขาวฝนตกมือหนึ่งดอกกระเจียวออกดอกเลยเด้อค่ะเด้อต้มเจียวเนาะค่ะเนาะพริกแรกแล้วก็ใส่ปลาปลาดุกหน่อยนี่ใส่เทิงโตเลยเด้อค่ะเด้อเอาเอาใส่ออก เอาหัวออก เอาหางปลายๆออกก็ก็ตำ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 ค่ะปลาดุกหน้าแซ่บแซ่บค่ะพี่น้องขาดว่าแหลกแล้วแหละ พี่น้อง เห็นบ่ปลาดุกหน้าหน่อยตำตำทั้งกลางแล้วก็ปรุงรส มันหวานอยู่ดอกปลาสด ก็ใส่น้ำปลาร้าจังนี้จังหน่อยพออืมใส่น้ำปลาแดกลงไปแคนๆจังหน่อยจะมันแสบคนเขากินข้าวเหนียวเขาอยากคุยโอ้ยป่นปลาดุกนาเด้อค่ะพี่น้องรวยๆอยู่
วันนี้บ่เห็นมึงมันเขา
เป็นตาแสบบ่พี่น้อง ดอกกระเจียวขาวต้มแล้วลวกแล้วป่นปลาดุก อาดเดี๋ยวเลยเด้อค่ะพี่น้องโอ้ย สมุนไพรเหลือใจดีขิงแก่เอามาแจ่วกับป่นปลาดุกแซ่บคักบักม่วงเอามาปาดแจ่วกับป่นก็แซ่บต้นหอมไล่สุสิ่งสุอย่างไล่ไวรัสสุสิ่งสุอย่างเด้อค่ะพี่น้องมาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกัน อันนี้ทอดปลาดุกนาหน่อยป่นปลาดุกนา อันนี้ป่นเก่าป่นปลาแห้งก็แซ่บเด้อค่ะเด้อเฮาเฮ็ดเองเฮ็ดเองกินเอง สบายใจที่สุด มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้องมาเด้อมาเด้อจ้ามาเด้อตาโดยเด้อตาโดย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขณะนี้กำลังนั่งทาตัวโกงอยู่ไก่ละเพิ่นว่าหอดทางโค้งละแล้วไปก็เตรียมทาละเดี๋ยวเตรียมในขณะที่เตรียมทาตาโดยกะปอกขิงไปก่อนเพื่อ
สวัสดีครับ จะต้องหิวเลยจิ
หิวและได้
อ่าหิวบ่เป็นหยังกินไปเรื่อยๆเลย กินไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็มา
กินสิล่ะ
บ่ทาเด้อ
อ่ากินเลย เดี๋ยวสิปอกขิงให้ตาทองก่อน
ห่วย
ให้ตาทอง
อืม
ทางทางใส่เยอะเลย
เอามาเด้อตาโดย
พ่อพ่อบ่ต้องเว้าแห้งมันสิผงเออเขาบ่ให้เว้าแห้งมัน
เพิ่นเล่นหลายเนาะ เพิ่นเล่นหลายตกใจ
โอ้
เออสิผงอุ้ยเสียงหยำปลา เสียงหยำปลากรอบ
บ่มีแก้ว
อืมสิลอง
อืม
อืมหนีใส่เขาล่ะ
อืมเดี๋ยวดีๆ
ขอบคุณค่ะ เอาถ้วยบ่เพิ่น
บอสครับเป็นไร
อืม
เออพี่น้องกินข้าวนำกัน
บ่เหม็นผักกาดหอมอยู่
อืม
หอมอยู่แบบ
อืมนี่แล้วกันน่ะสิได้รักกินไปใส่ต้ม
ดองไว้เนาะ
บ่ต้องดองดอกเสียอันนี้กินสดๆดีที่สุด
น้ำ
ดองนั่นกินกับใส่กรอก
กินกับอะไรก็ได้
กินกับอันใดก็ได้
วิมาเก่าตกใจหมดเอ้า
กินแหน่ <laughs> อยู่ยีมาขอมาเก่าก็ยายจะไปกะ <laughs> คันสิขอกินเพิ่นเก่าเลยได้
อืมเรียกพี่น้องนี่
มันก็เจียว
ก็เจียวแก้วเด้อเนี่ย
เก็บเขาแหละไปแล้วมันเขา
มันก็เจียวขาวสุกเนาะ
กินอะไรเนี่ย
อีไดอีนั่น
พ่อย
อีพ่อยพ่อยไหน
พ่อยลุงคุยเปียว
ของเขาปลูกนะ
เมียนแหละคือ
ของปลูก
อันน่ะ
ยี่สิบบาท
เป็นจะได้แน่พี่น้อง
อืมมาเด้อพี่น้องมาเด้อ
ไปกินเผื่อเด้อค่ะเด้อ
กินทาตะโดยก่อนตะโดยยัง
แต่ของเจียวเป็นบ่
เพื่อสิมาก็ออกไปแล้ว
อืม
ฉันกินก่อนตาดู
พอแล้ว
คิดว่าเขากินบ่เบิดนั่น
แม่น
เว้ยมักคือหยังยานคือยานลูกระเบิด <laughs> ยานไหลล่มเขาว่าตำลูกย่อ
ยี่ยี่
ตำลูกย่อใส่เม็ดบ่ใส่เม็ดก็ได้เด้อค่ะเด้อซับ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 คันกินได้เทิงเม็ดดีที่สุดค่ะ
นี่
ดี ดีไปเบิดเลย ลูกย่อหน่วยย่อ
เป็นมากับสาวไปหา
อะเปิดหน่อยครับสอด เปิดละไพ่เปิดแล้ว มาหยังล่ะ
กำลังมา
เสียงอันนี้เตะดุดๆเหรอ
พี่น้องครับข้าวเหนียวเรือ
เตะมือหวานทั้งแหลก
กินผู้เดียว
เลยเนาะ
มากินซอยในเด้อครับ
ปอกบักม่วงเจียวกับป่นก่อน อืม
ปั่นบักไงเลย
ถึงอย่างนะมาหอดไซล่ะ
มามา กำลังมา
หอดทางงูหรือยังจ๊ะ
อืมเออมาเด้อ
มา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 ไหนอืม
อืม
อะไร
ไปครับเด้อ
เอาเด้อไฟดับเด้อ
ไฟดับ มาเร็วเร็วอุ้ยเร็วแต่บ้านหดรักแค่ใส่แล้ววะ
อืม
มากับแม่เฒ่าก็บ่เอามา
อืมเราบ่ใส่แล้วยันมันเปื่อนไหมเท่า
อืมจะดู
ปานนั้นเฮ็ดไว้
ยี่พ่อยี่พ่อ
ดีๆพอแล้วบ่ทันได้กินดอก
อืมมันสิงาม
มือเด้อครับพี่น้อง
มา ใส่ประโยชน์กินอันนี้ เยะแบงล่ะขอบขวดตะโดย
นี่
ขอบขวดสะเจยขอบขวดตะทอง
โอ้ยคนเดียวก็ได้ปนหลายแต่ว่า
คอยทาคอยทาคอยดมจนอิ่มเหรอแม่ตาทองโอ้น่ะตาโดย
เอา
ก็คนจับป้าหมาเนาะก็ให้ปนหลายๆป้าก็ไว้แต่ข้างหลายๆเด้อค่ะพี่น้องกินอีหลีแล้วบัดนี้
อืม
โอ้ย
แซ่บแซ่บเดี๋ยวก็เจียวงามนะ
แซ่บครับหอมแซ่บอร่อย
โอ้เดียวก็โอ้ยงามแล้วว่ะ
ยัง
เอาเงินมาตั้งเลยเอาด้วยกับแต่ท้องสด
งามตัวกูอื่นมึงบ่ปาก
สดอีหยัง สดปลาหมึกอะนะ
อืม
ผลอยู่
มูนั่นก็จะเอาของอยู่หากูบ่ได้อื่นมันเมียกูใหญ่
อืม
ตัวนั้นเขาบ่ฮู้แก้วดอก
มามากินถุงมือ
อืมม่วนดีบ่ล่ะนี่ โอ้ยนั่นม่วนต้นหอม
อืม
แบบจัง
อืม
อืม
คันได้สุกแล้วบ่ท่าแล้วบาด
อืมลุยเต็มที่
เขามาแล้วลุยเต็มที่
โอ้ยเจอหัวขิงสุดยอด
อืม กินต้นใหญ่ๆกว่ามึง
นะไปล่ะมาหาต้นอันนี้ก็ได้นี่เครื่องเจียวเครื่องขิงเครื่อง
อืม อืม
ขอบคุณค่ะอืมปลาทอดก็เลยต้องใส่มือหยิบค่ะพากัน
เลาะอยู่เนาะ
พากันจะให้กระใส่กระสอนซ่อมอยู่
มาพักไว้ใส่ก่อนเด้อพี่น้อง
อืมแต่กี้ตะโดดกินหัวหอมต้นหอมบ่เป็นเดี๋ยวนี้อันนี้ล่ะให้เบิ่งข่าวมามาใหม่
กินเป็นหมดอยู่เลย
ตะโดดก็ให้แก้วนี่นำ
อืม
แก้วบักม่วง
อืม
อืมบ่ล่ะ
กินบางอย่างยองเว้นนี่บ่เคยกินอันนี้สบายดีปานหยังเดียววะ
เนาะนั่นแหละ
บ่เคยกินละบาย
อืม
เผ็ดแห้งบ่เอาว่ะ
บ่บ่บ่โดนๆกินเทื่อหนึง กระเพาะเปลี่ยน
อากาศไม่ร้อน
อืมต้นหอม
ออกบ้องหวาบเลย
กินแต่ละนั่นน้ำซุปสด
อืม
ลอง
นี่น้ำซุปถึงบ่
ต้มยำ
ถึง
มือหน้าๆเด้อ
คนก็แซ่บ
อืมขิงสุดยอดเลยเจ้าหลาย
เริ่มคือต้มยำเนาะ
จัดเลยพี่น้อง
ๆมา
มาเด้อกินข้าวเออ
มากินยัง
มาสิล่ะ เอาเลยเอาเลยเขากำลังสีแจงคือกัน
ห่วย
มันสิไปหยาดก่อนนะ
มามา
บ่ยากก็มา อย่าเลิศนะบ่อิ่ม
ยิ้มเต็มอยู่
บ่ยาก เพราะกับเขาวเต็มอยู่ไปบอกซะมาแจ๊ะ แต่จะหยาดก่อน
สองสองตอน
ปนปน โอ้ยกินไม่ได้มันคันดาก
อืมกำลังเจ็บปากเลยว่าบ่ได้ปน
ขิงหัวหัวแก่ดีเนาะ
อืม
ก็ปลูกเลย
เออ
อืม
หาเอาอันนี้เลย
ขิงมันคนละนี่บ่ว่าคนละแนวกับบ้านเฮานะนี่เนาะขิงแนวใหญ่
ขิงใหญ่
นี่นี่คอยปาดไปให้นี่
ตัวหนึ่งขิงใหญ่
เออ
เนาะบ้านเฮามันขิงน้อยเนาะแต่ว่าหัวมัน
ปาดให้บ่
บ่ส่ำนั้นนี่ก็สิกินมื้อนี้
เก่งที่หลายๆตะโดย
หอมหอม
อืมสุดยอดเลยแซ่บแห้งเห็นบ่เพิ่นว่าแต่เขาจะกิน
แต่มาหอมปากเว้ย
ฮะ
ยังบ่มาน้อมหอมปากเลย
อืมอืม
แล้วก็เผ็ด
เจียวยี่สิบบาทกับเจียวคนเดียว
อืมเอาบ่ว่าเอ้ย
หืมกินเอากินเอา
เรื่องดอกเดี๋ยวเราดีอยู่
อืมเอาเอาเมียเฒ่าบ่บ่หยำบ่เหลือตัวนี้
น่า
อะไรอย่าง
อืมยำแล้วค่ะ
เขือ
เตี๋ย
มะเขือ
บ่สิกินอันนี้บะเขือยังบ่มันยังบ่อันนี้ปานใดสิกินขิงกับต้นหอมคักๆเราก็เลือก
มันบอกคุ้มขวกแล้วกูน่าดี
อืม
อืม
แจ่วหอยบักม่วงนำ
อืมเป็นยำอย่างยำทาน
บ่กับปลาหมึก
ยำปลาหมึก
ปลาหมึกไง
ปีกมัน
อย่าผึ่งกินแต่ตอนดิเอ้ยมันถึงบ่อยากเขา
เรื่องอะไรมัน
บ่
อืม
เห็นบ่อยมนนอนสบายใจเฉิบ
อืม พักเลยเนี่ยกินน้ำมาเออ
ดีบ่เอาบ่ดีลูกมันสิงามกินพร้อมคน
งามดอก งามดอกหยิก
น้องคันว่า
หืม ควักมือควักมือเลยหยิก
แล้วก็กินข้าวก็บ่อยาก
แซ่บแซ่บทอดดิ
แซ่บแซ่บ อิ่ม อิ่มเรียบร้อย
วายุหายไปไส
หยัง
เสื้อก็อ้ายตัวนี้แหละ
นะ
หาใส่ก็บ่มี
น้ำหานะ
มันใช่ประเด็นดอกมัน
ไก่ใส่บ่ได้แล้วแม่ใส่ได้ <laughs> วายุหายไปใส่
ใส่บ่ได้จั่งใดก็ยังใส่อยู่
ใส่เถอะลูก
คือแม่นสิอ้วนส่ำกายเนาะ
บ่
บ่
ใส่คนละมือ
เขาว่า แม่จอย
อืม
อย่าดิ้นอย่าดิ้นอยู่หันแหละ นอนนอนนอนเขาลุก
อืม
แล้วที่เดียวกันเลย
เจอตั้งแต่อยู่ปสามอืมอืมดอกกระเจียวก็หอมบ่หยะ
ด่างมันยังดื้อๆเนาะ
เอาปงอันนี้แหละเพิ่น
ด่างมาสามหนัง
ความมันมันสิไปถือผัก
อืม
เจ้าหัวขิงใหญ่ๆอืมหัวขิงแบบแซ่บๆแบบบานๆนี่แหละพี่น้อง
เจ๊เขาก็มึง
ยายเจ้าคือตึงขึ้นตึงขึ้น
เนาะอืมจ้ะอืม
กันใส่กองนานี่ตึงแห้ง
จริงฮะ
อืม
ถ้าทอดแล้วเฮ็ดเป็นแบบ เอาไปผัดต่อให้เป็นแบบให้มันเป็นข้นๆมันๆคือน้ำพริกเผาอะมันแซ่บ
อืม
เป็นน้ำพริกกบสาวเจ้ย
ว้ายหมูเห็ดดอกหมูเห็ดอยู่ห่างมันน่ะนี่กบจะเอากบใส่ละกบตะโดยกันนี่ตะโดยคือ
ก็โดยดับเรากินของเราจนเบิด
ดอกกระเจียวคือดีน
อืมข้าวแบบเลือกก็เลยขายข้าวเหมือน
เอาหายบัวกูตีอืม
เขาเขา
พอแล้วแล้วล่ะ
เนี่ยเขาว่าสิพ่นตรวจอยู่ กินผักหลายๆอืมสุดท้ายแฟนหล่อขอนะคะ
เอาเลย
ง่ายกินปลาทอดได้เนาะ
ขอยำกรอบ
แกะๆเอาว่ะ
ซื้อ
ๆหืมแกเอาว่ะ
เอาบาท
หัวหัวกล้องจนพูนอยู่
คนเดียว
อืม
อืม
อุ้ย
กินได้ก็กินได้อยู่เลย
ตัวคือเก่า
บอกได้เราสั่งไปทันครับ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 แซ่บแซ่บ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
มามามา
โอ้ยอย่าจะมากาโอ้ยอยากเป็นจำพุ่นเด้อมาพออย่าจะมากากำลังรับประทานอาหารแฟนคลับเดี๋ยวนี้ เป็นรายการบาว
อืมอย่าลืมเด้อจ้าเด้อ
ขอตั้งแต่อันผัวฉันหายเหลือแต่ไฟแช็กก็เหลืออยู่ดีอยู่เหลือไฟแช็กให้เห็น
ผู้เบาอบตมาหาหอกลางคืนได้นี่พี่น้องเอ้ย
ไว้เห็นกันน่ะ อยู่กะอยู่กะอยู่กะ
นะกลัวอุ้ยจะขอเป็นหยังดอกกลัว
แฟนครับแฟนเพจ
อืม
แฟนคลับแฟนเพจ
กลัวไหมกลัวอุ้ย
บ่ว่าจะเป็นของสาวเจอ
โทษแล้วไหมนะ
ยายจะไม่กลับเป็นแม่นม
บ้านหัวหน้าพะเลาะ กับแม่นมน้ำนี่แม่นมและยายจะไม่กล้านี่เลี้ยงลูกให้แต่น้อยเท่าใหญ่เลย
แม่นม แม่ แม่น
นะกลัวอุ้ยเจ้าเจ้าอยู่ขอเพลงหยังดอกเออผัวฉันหายเพิ่นว่า
ตัวนี้พี่เลี้ยงเพาะนี่นี่พี่เลี้ยงน้องเนต
อืม
เออแม่นมน้องเนตตัวนี้
แม่นมน้องเน็ต
อือฮึ
เฮ้ยโทรไปแล้วจะขอเพลงหยังดอกเจ้า
ยายจะไปกล่าวแล้วก็เลี้ยงลูก
เออเอาเอาเพลงผัวฉันหายเพิ่นว่าโอ้เอาผัวฉันหายไปแล้ว
หลายคนอยู่
ตายแซ่บๆมันจันทร์โตอีกเด้อ
เว้ย เออจ้า
อ่า
บัวหายไปทางไหนไปขุดเสือปูในขันแต่บัวหาย
ไปน้ำกันอยู่ไอ้ต่อยไอ้ต่อย
เนี่ยในกันอยู่หาต้องยอเพลงตัวไหนดูขอขออะไรเด้
ไอ้มื้อนี้กลกับปูจนเมื่อย
ไปนอนไปนอนรออยู่จุฬา
ไปสิไปกลนกับปูเมื่อใดไปกลนกับปู
เหงื่อแตกสะกะสะ
เสริมรอให้ดุนแน่มื่อนี้ตัดผมให้ตาทองกับฟ้าที่เหลือตาโดยกับคุณยายอันน้อง
อันนั้น
เออเงาแล้ว
นั่นว่าสามคน
เออเงายัง
ตาโดยยาวแล้ว
คนมีแถวเลย
สงกรารแหละว่าตัดพอดีเลยอะ
อุ้ยเบิ่งติละผมยาวจนว่าสงกรารแล้วพุ่นว่ะ
บอกว่าคนมีแถว
ไปแท้ว่ะ
ไม่ใจเลื่อนอันนี้เนาะ
บอกะคันตัดตอนนี้มันก็ตัดง่ายแบบว่ามันสั่นมันตัดง่ายมันยาวมันตัดยากใช้เวลาโดนกว่าสิหนีบออกแล้วก็มานี่มาไถ
เดี๋ยวไปหาหมอกลับมาวันที่ยี่สิบหกคนจังหวัดตัด
กระซัดส่งทหารไปหาหมอเลยนี่แหละอืมอิ่มยัง
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
ตั้งแต่ตะโดยอิ่มยังตะโดย
อ้าว กินวิตามินซี
อืม
ผลไม้สมเขียวหวาน
อืมมันไปซื้อมาตุนไว้เด้อพี่น้องเด้อ
บางม่วง
มะม่วงบ่ม
ไปซื้อมาตุนไว้มาตุนไว้
มาตุน
มาตุน ตุนก็คือต้มก็สิขอจบคลิปก่อนกินข้าวแรงห่วมกันไว้เพียงส่ำนี้แหละค่ะ พี่น้องพ่อหายคลายความคิดถึงให้อยู่ดีมีแห้งกันสุขูสุ
โอ้เดี๋ยวแม่น คืออ้วนแห้งเอาแถวะ
ไป
คนเด้อค่ะเด้อ
ไว้ห้อง
รักษาสุขภาพเด้อค่ะเด้อทั้งทีมงานและก็ท่านผู้ชม FC ทุกท่านเนาะค่ะเนาะที่เป็นกำลังใจให้สาวเจอตลอดมานำให้ตลอดปลอดภัยกันสุขูสุคนเด้อค่ะลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สู้เยี่ยม